เปิดคลิปมาเลยก็สิมาหานั่งโซ้ยก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านต้นบักขามคือเก่าหั้นล่ะพี่น้อง หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาที่เก่าที่เดิม มื้อนี้โสระยาก็สิออกไปธุระข้างนอก ก็เลยว่าสิพากันแวะมากินก๋วยเตี๋ยวซะก่อน เมนูเส้นนี่คือสิ่งที่ขาดบ่ได้เลยเด้ ภายในอาทิตย์หนึ่งก็ต้องได้กินจักสองสามมื้อ มากันสี่คนคือเก่าเด้พี่น้องมื้อนี้นะ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เพิ่นก็สิเปิดสายๆแหน่ เปิดประมาณ 11 โมงครึ่ง เพิ่นก็สิเปิดเวลานี้ของเพิ่นซุมื้อเลย ก็สิกะว่าได้ขายช่วงเที่ยงให้พนักงาน ส่วนวันหยุดคนส่วนมากก็สิตื่นสายๆเนาะ คนก็สิแน่นร้านแต่ช่วงนี้ล่ะ ตั้งแต่เที่ยงฮอดบ่ายโมงนี่ นี่เลยจ้า หน้าตาสมาชิกของเฮาก็สิประมาณนี้เลย ตอนนี้ของพี่สาวกับพี่เขยก็ได้มาเสิร์ฟแล้ว ก็เหลือแต่ของโสระยาเด้บัดทีนี้ นี่จ้า มาแล้วเย็นตาโฟ คุณชายเพิ่นก็สิกินเป็นวุ้นโฟ ราคาถ้วยนี่ก็อยู่ประมาณ 35 บาท ส่วนโสระยาก็สิกินเป็นเส้นหมี่หมูน้ำตก ก็สิพากันกินแบบธรรมดา ราคาก็สิส่ำๆกัน ปกติก็สิกินเป็นเส้นเล็กเด้ หากมื้อนี้บ่ปกติก็เลยได้กินเป็นเส้นหมี่ บ่แม่นหยังดอก ก็คืออยากเส้นหมี่นำนั่นล่ะ ก็เลยได้สั่ง เส้นประมาณ 10 เปอร์เซ็นต์ หยุมผักใส่ประมาณ 90 เปอร์เซ็นต์นี่ล่ะ มักก๋วยเตี๋ยวร้านใดที่เพิ่นแถมผักนำนี่นะ ร้านนี้เพิ่นก็สิแถมเทิงถั่วงอกแล้วก็ผักโหระพา ก็สิมาทำการปรุงเลยจ้า แถวนี้ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็สิใส่ฮอดซอสพริกพุ้นเด้ ถ้าแถวอีสานบ้านเฮาเพิ่นก็สิบ่มีเนาะจ้า ทำการปรุงแล้วเรียบร้อยก็สิทำการโคเลโคเลแล้วก็ซิมเบิ่งหั้นล่ะ บ่ทันละกินจักคำอยู่ หยุมถั่วงอกใส่สองหยุมล่ะ มักอีหลีเด้ผักนี่นะ โสระยาเป็นคนมักกินผัก ส่วนพี่สาวเพิ่นสิบ่มักกินเลยเด้อจ้า ก็สิมารีวิวพี่สาวให้ฟังหนึ่งมื้อ เว้าเรื่องกินผักนี่ก็คึดฮอดเพิ่นทันทีเลย แต่น้อยๆนี่แม่เว้าให้ฟังว่า ถ้าแม่ต้มข้าวต้มสู่กินนี่ ใส่ต้นหอมผักชีนี่ พี่สาวเพิ่นสินั่งเขี่ยออกเทื่อละใบ เทื่อละใบเด้ นั่งเขี่ยออกบ่พอ ส่วนผักน่ะก็สิตักมาใส่ถ้วยน้อง แต่น้อยๆนี่ขนาดบักแตงเพิ่นก็ยังบ่กินซั้นเด้ เห็นแม่ว่าพอใหญ่มาเพิ่นก็เริ่มหัดกินแหน่ ส่วนโสระยานี่บ่ต้องถามถึงค่ะ ให้แต่ว่าเป็นผักถ้ามีตำป่นนี่ห้าวใส่ทันที พี่สาวโสระยาอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่นกินยากก็คือกินยา แม่เว้าให้ฟังว่าตั้งแต่น้อยๆนี่ถ้าได้กินยานี่เพิ่นสิแล่นอ้อมเฮือนเลยล่ะ เพิ่นเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างที่กินยายาก แต่พอใหญ่มาฮู้จักความนี่เพิ่นก็กินง่ายขึ้น ผลสรุปแล้วก๋วยเตี๋ยวถ้วยบักใหญ่นี่ก็จนว่าหมดเด้อจ้าพี่น้อง หลังจากที่เติมพลังด้วยก๋วยเตี๋ยวแล้วเรียบร้อย โสระยาก็สิมาต่อด้วยนี่เลยจ้า สิมีนัดกับคุณหมอคือเก่าหั่นล่ะ สิมีทุกเดือน เดือนละเทื่อ อันดับแรกเปิดประตูเข้ามาบอกชื่อแล้วก็เลือกสี มื้อนี้ก็สิเลือกเป็นเบอร์ 40 สีดำคือลือ เปลี่ยนยางเปลี่ยนลวดจ่ายเงินแล้วเรียบร้อยก็สิมานั่งถ่าพี่เขย มื้อนี้พี่เขยเพิ่นก็สิมาขูดหินปูนนำ กลับมาจากธุระแล้วเรียบร้อยก็สิมาพากันมาแวะตลาด ตลาดนี่ก็เป็นตลาดหน้าปากซอยทางเข้าหอหั่นล่ะพี่น้อง เวลาที่มาย่างนี่ก็บ่าย 3 โมงแลง แดดแฮ งแฮง มื้อนี้สิมาเลือกผักอยู่ร้านซาเล้งสองตายาย ผักเพิ่นก็มีให้เลือกหลายอย่างหลายแนว สดสะอาด ก็สิได้บักพริก บักแตง บักเขือเทศ เบ็ดเสร็จรวมกันแล้วก็ 30 บาท ก็กะว่าสิซื้อบักแตงไปไว้ตำบักหุ่งหั่นล่ะ โอ้ บ่แม่น ก็กะว่าสิซื้อบักแตงไปไว้ตำหั่นล่ะ เห็นบ่ เว้าไปเว้ามาก็กลับหน้ากลับหลัง ก็สิได้ครบเครื่องเลย เทิงบักพริกแล้วก็บักเขือเทศ บักแตงร้านนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดใส่ถุงไว้หลายราคา ถุงละ 25 บาทก็มี ถุงละ 10 บาทก็มี ตอนแรกบ่ทันละเห็นถุงละ 10 บาท ก็เลยไปจับเอาถุงละ 25 บาทมา เลือกไปเลือกมาจั่งไปพ้อถุงละ 10 บาททีหลัง